นายทหารที่คุณปองคุยด้วยนี่ก็จะเป็นรองผู้การนะครับของทางกรมฐานราบที่ยี่สิบสามนายทหารท่านนี้ก็มาจากทางทัพภาคสาม
ครับ
แล้วก็มาปฏิบัติการก็คือมาเสริมภารกิจในพื้นที่ส่วนนี้นะครับแล้วฝั่งขวาที่เห็นเนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ช่องโดนาวแล้วก็ลงไปในในหุบข้างล่างนะครับโอ้ลมแรงมาก
กำกำแพงนี้กำแพงนี้ทำใหม่ไหมฮะ
กำแพงนี้เป็นกำแพงที่
กำแพงอิฐเนี่ย
ภาคประชาสังคมเนี่ยเขามาก่อให้
อืม ก่อให้นะ
เพราะว่ามันเป็นแนวมันจากเลยจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็น
หน้าผาเลย
เป็นหน้าผาลงไปเลย
ใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ก็เลยมีแนวกำแพงขึ้นมาเป็นการป้องกันนะครับ
ก็กันตกนะเดี๋ยวไม่ใครใครตัวเราเองไปเดินเดินเดินดูแล้วลง
ใช่ใช่
มองมองไม่เห็นทางเราอาจจะตกไปก็ได้
ใช่ครับ โอ้แล้วลมแรงมากครับขึ้นไปนี่อากาศหนาวเย็นเลย
อ่าก็เลยทำ ฮะ เห็นเมฆนี่เมฆคือครึ้มเลยทั้งวันเลยนะฮะ
ใช่ครับ อากาศเย็นมากครับขึ้นไปเมื่อวานขึ้นไปตอนประมาณบ่ายนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีสุนัขที่เห็นก็ยังถามว่าเป็นสุนัขเขมรหรือสุนัขไทย
<laughs> คำตอบคือ
<laughs> เป็นสุนัขไทย
สุนัขไทยนะอ๋อ
อันนี้ภาพที่เห็นท่านผู้ชมครับมันเป็นคล้ายๆบังเกอร์นะแต่ว่ามันเป็น
อ่านี่อันนี้ อ่า
มันเป็นที่ที่กำบังเนี่ย
ครับ
ที่เราปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยครับทหารเขมรนี่เขาก็จะหลบซ่อนอยู่ในนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้นะครับเพราะว่า
อ๋อ อันนี้จากธรรมชาติเลยนะฮะอันนี้อ๋อ
ใช่ครับเขาก็จะหลบซ่อนตัวเวลามีการ
อยู่ใต้ใต้หินใต้หินเนี่ย
โจมตีทางอากาศ
ฮะ
แต่ว่าด้วยการปฏิบัติการร่วมกันนะครับที่สามารถยึดมาได้เนี่ยคือมีการโจมตีทางอากาศโดยกองทัพอากาศนะครับที่มีการวางแผนกันมาทั้งก่อนช่วงหน้านี้
ครับ
หลังจากการทิ้งระเบิดแล้วเนี่ยทหารราบครับก็จะขึ้นไปเคลียร์นะครับมีทั้งฐานราบแล้วก็มีทั้งฐานพรานนะครับ
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตลอดแนวเนี่ยมันมีทุกฝ่ายรวมถึงตชดด้วยนะครับที่มาปฏิบัติการ